สมมติฐานของบุคคลผู้เกิดในวันเสาร์เดือนมิถุนายนปีมะเสง มีหลักกายอยู่ที่ดาวพระจันทร์ ทำให้ทายได้ว่าเป็นบุคคลผู้ที่มีลักษณะของความเป็นรูปสมบัติ มีความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วย ความ มีเสน่ห์ เป็นบุคคลผู้ที่มีกายไปดี มีกายไปในส่วนของคำว่าทนัง หรือทรัพย์ เป็นบุคคลผู้ที่ อยู่ในส่วนของกุศโลบาย เป็นบุคคลผู้โชคดีในเรื่องของการไม่ พบเจอ อุบัติเหตุหรือ หลักของความไม่ดีเกี่ยวกับ ดินน้ำลมไฟ เพราะเป็นบุคคลผู้อยู่ในส่วนของ กุศลกรรมเป็นส่วนมาก ใน ส่วนของความประพฤติของบุคคลผู้ที่เกิดในวันเสาร์เดือนมิถุนาปีมะเสง มีลักษณะกายเป็นไปในทรัพย์แล้วก็ยังมีลักษณะของความเป็น ผู้ที่เด่นดังในสาธารณะ เป็นบุคคลผู้มักมีชื่อเสียงในสาธารณะนั่นเอง ในส่วนของ วจีหรือคำพูดของบุคคลผู้ที่เกิดในวันเสาร์ เดือนมิถุนายนปีมะเสงลงหลักของดาวอังคาร ทำให้ทายได้ว่าเป็นคนที่ มีลักษณะของคำพูดคำจา ออกจะร้อนรนร้อนแรงหรือห้าวหาญ หรือเด็ดขาด เพราะฉะนั้นคำพูดของบุคคลผู้นี้จึงมีลักษณะของความสำเร็จประโยชน์ ได้ดียิ่งโดยเฉพาะในส่วนของ บุคคลผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าหรือผู้ปกครองนะครับมีลักษณะของวาจาฉับพลันเด็ดขาด เป็นไปเพื่อ ความรักความ เมตตาในบุตรธิดาภรรยาสามีและลูกน้องบริวารนะครับถึงกระนั้นก็ยังเป็นบุคคลผู้ที่มีการ ที่อ่านได้ว่าลักษณะของคำพูดคำเจรจานั้นมันอาจจะสั้นๆห้วนๆอาจจะกวนประสาทผู้อื่นอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ในส่วนใจของบุคคลผู้ที่เกิดในวันเสาร์เดือนมิถุนายนปีมะเสงก็ลงหลักของดาวพระลงดักของดาวอังคารเช่นกัน จึงทำให้ทายได้ว่าบุคคลผู้นี้มีลักษณะของคำพูดกับแนวความคิดตรงกันนะครับคิดอย่างใดมักพูดอย่างนั้นหรือพูดอย่างไรมักออกจากใจอย่างนั้นนะครับจึงทำให้ทายได้ว่า เป็นคนที่มีกลเล่เพทุบายน้อยอยู่ นะครับอ่านไปถึงเรื่องของความมีจิตใจห้าวหาญ ความมีจิตใจกล้าแกร่งความมีจิตใจทรหดอดทนเป็นอย่างดีอันนี้ว่าโดยหลักของกายวจีจิต ของบุคคลผู้ที่เกิดในวันเสาร์เดือนมิถุนายนปีมะเสง ส่วนรายละเอียดนะครับโดยปริยายนั้นเพื่อนกัลยาณมิตรก็ พิมพ์เข้ามาทักทายถามไถ่ที่ลุงหนวดเดี๋ยวลุงหนวดจะได้อธิบายให้ฟังเป็น ข้อๆต่อไป